เคยสงสัยไหมว่าทำไมพยากรณ์อากาศยังผิดอยู่บ่อยๆ ทั้งที่เรามีทั้งดาวเทียมซูเปอร์คอมพิวเตอร์ มีแบบจำลองเต็มไปหมด หรือแม้แต่ AI ฉลาดระดับโลกก็ยังทำนายไม่ได้ว่าอีก 2 อาทิตย์ฝนมันจะตกไหม มันเกิดจากอะไร ข้อมูลไม่พอเหรอ โมเดลยังไม่ดีพอเหรอ หรือจริงๆแล้วมันมีอะไรลึกไปกว่านั้น ลึกถึงระดับที่ต่อให้รู้กฎของธรรมชาติทั้งหมด มันก็ยังทำนายอนาคตไม่ได้อยู่ดี มันฟังดูแปลกๆใช่ไหม ถ้าเรารู้กฎรู้จุดเริ่มต้น ทำไมเราจะทำนายไม่ได้ล่ะ ทำไมเราบอกไม่ได้ว่าอีก 20 ปีอะนกมันจะขี้ตรงนี้เวลาเดิมไหม หรือว่าอีก 30 ปีถนนพระราม 2แม่งก็ยังสร้างไม่เสร็จ แต่จริงๆแล้วอะธรรมชาติบางอย่างมันซับซ้อนเกินกว่าที่จะคาดเดาได้โดย AI หรือว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ สมมติว่าเรารู้ทุกกฎในจักรวาลเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ และเรายังมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในจักรวาล และใส่ข้อมูลตำแหน่งของอะตอมทั้งหมดลงไป แล้วสั่งให้มันลองคำนวณว่าทำนายอนาคตอะมันจะเป็นยังไง มันฟังดูเป็นไม่ได้ใช่ไหม คือเราแม่งรู้ทุกอย่างแล้วนะ เป็นผู้อย่างรู้ โลกนี้มันก็น่าจะ predictable ได้ไหม นี่แหละคือแนวคิดที่เรียกว่า determinism ความเชื่อที่ว่าเรารู้เหตุทั้งหมด เราก็น่าจะรู้ผลทั้งหมดไหม ในทศวรรษที่ 18 เนี่ย นักคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่าลาปาสเคยเสนอสิ่งที่เรียกว่า Laplace Demon หรือปีศาจของลาปาส มันคือสมมติฐานที่ว่าหากมีสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดสุดๆเลยนะ รู้สถานะของทุกอนุภาคในจักรวาล และรู้กฎธรรมชาติทั้งหมดเลย มันจะสามารถคำนวณอนาคตและอดีตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในโลกแบบนั้นมันจะไม่มีอะไรที่เป็นความบังเอิญ มันจะมีเหตุไปหาผลทั้งหมดและทุกอย่างเดินไปตามแผนที่แน่นอน แต่ในโลกของความจริงมันก็ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม ทำไมเราจะทำนายอนาคตไม่ได้ล่ะ ทำไมถึงไม่มีใครบอกคุณได้ว่าอีก1ปีคุณจะไปอยู่ที่ไหน ทำไมการพยากรณ์อากาศต้องใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์แต่มันก็ยังพลาดบ่อยๆ หรือเวลาที่เราคุยกับ AI เนี่ยมันก็ยังเดาใจคนผิดทั้งที่มันมีข้อมูลมหาศาลขนาดนั้น คำตอบมันอาจจะไม่ใช่เพราะเราไม่มีข้อมูลที่พอหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ยังเร็วไม่พอหรอกนะ แต่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีบางอย่างในธรรมชาติเนี่ยที่ถึงจะรู้กฎแล้วก็ยังคำนวณลัดไม่ได้ บางระบบไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน วิธีเดียวที่จะรู้ผลลัพธ์สุดท้ายได้ก็คือเราต้องทำไปทีละขั้นทีละขั้นจนถึงจะรู้ผลลัพธ์สุดท้าย ในศตวรรษที่ 20 เนี่ยความคิดแบบ determinism มันก็เริ่มถูกแบบ มันบ่นี่ <laughs> จากคนสมัยก่อนที่ชื่อว่าจักรวาลของเรายังไงมันก็เป็น determinism เริ่มมีแนวคิดมาขัดกับเรื่องนี้ละ หนึ่งในคนที่ผลักดันเรื่องนี้ก็คือ สตีเวน วูฟแฟม หลายคนก็คงจะคุ้นว่า วูฟแฟม วูฟแฟม คุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นที่ไหน สตีเวน วูฟแฟม เนี่ยเขาเป็นคนที่สร้าง Wolfram Alpha เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ทำการบ้านเนี่ยโคตรดี การบ้านกับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แม่งสุดยอดครับ แต่ว่าเราไม่ได้พูดกันถึงตรงนั้น สตีเวน วูฟแฟม เนี่ยเขาค้นพบว่าระบบง่ายๆอย่างเช่น Cellular Automata เดี๋ยวเล่าให้ฟังมันคืออะไร เอาเป็นว่ามันคือระบบที่มีแค่กฎไม่กี่บรรทัด บางครั้งมันก็สามารถสร้างความซับซ้อนแบบไม่มีสูตรย่อได้ วูฟแฟมเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Computational Irreducibility น่าจะออกเสียงถูกอยู่แหละ
Computational irreducibility.
หรือความไม่สามารถลดรูปของการคำนวณได้ พูดง่ายๆคือบางอย่างในจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนเพราะเราไม่เก่งพอที่จะเข้าใจหรอกนะ แต่มันซับซ้อนเพราะมันไม่มีทางที่จะรู้ล่วงหน้าได้แบบเป๊ะๆ ต่อให้มีคอมเทพแค่ไหน ต่อให้รู้ทุกอย่างทุกสมการ มันก็ไม่มีสูตรลัด มันต้องเกิดขึ้นจริง หรือว่าจำลองเท่านั้นเราถึงจะรู้ แล้วลองคิดดู ถ้าระบบง่ายๆอย่าง Cellular Automata เนี่ยมันยังให้ผลลัพธ์ที่มันซับซ้อนขนาดเนี้ย แล้วระบบที่ซับซ้อนกว่านั้นล่ะ สมองมนุษย์ เศรษฐกิจ หรือว่าสภาพอากาศ มันจะมีความ irreducibility หรือลดรูปไม่ได้ขนาดไหนอะนะ ดังนั้นความไม่แน่นอนบางอย่างในโลกมันก็ไม่ได้มาจากความไม่รู้ แต่มันมาจากโลกที่มันซับซ้อนเกินกว่าที่จะย่อให้มันสั้นลงได้ ต่อให้คุณเป็น Laplace Demon มีคอมระดับเทพเจ้ายังไงก็ต้องเล่นเกมนี้ไปพร้อมกับจักรวาลอยู่ดี ถึงจะรู้ว่ามันจะจบยังไง ตอนที่พูดไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตัว Cellular Automata เนี่ยมันคืออะไร Cellular Automata เนี่ยมันคือแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่ใช้สำหรับการศึกษาและจำลองระบบที่มันซับซ้อนที่มันจะเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ขององค์ประกอบย่อยๆต่างๆ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ โดยในวันนี้ผมจะยกมาแค่ 2 ตัวอย่าง ตัวอย่างแรกเนี่ยจะเป็น Rule 30 หลักการมีแค่นี้ เริ่มจากแถวแรกที่มีช่องสีเดียวสีดำที่อยู่ตรงกลาง จากนั้นจะสร้างแถวต่อๆไปตามกฎข้างล่างนี้ ทุกแถวจะเกิดจากการดู 3 ช่องบน แล้วตัดสินว่าเอ้ยช่องต่อไปเนี่ยเองจะเป็นสีอะไร ก็ตามภาพเลย เราจะดูตั้งแต่ซ้ายสุดไปยังขวาสุด แต่ว่าขอตัดมาตรงกลางเลยแล้วกัน เพราะว่าขวามันเป็นขาว แล้วดูกฎข้างล่าง ขาวเจอขาวมันก็เป็นขาว โอเค ตรงกลางเนี่ยจะเป็นขาวขาวดำ แล้วก็จะไปดูว่าตามกฎแล้วเนี่ยขาวขาวดำมันควรเป็นสีอะไร มันก็จะเป็นสีดำ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นขาวดำขาว ขาวดำขาวเป็นสีอะไร สีดำ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นดำขาวขาว ดำขาวขาวสีอะไร สีดำ หลังจากนั้นก็ทำซ้ำเรื่อยทำซ้ำเรื่อยๆ จนภาพสุดท้ายเนี่ยมันออกมาแบบเหมือนจะเป็น pattern แต่มันก็ไม่ใช่ pattern มันดูจะมั่ว แต่มันก็ดูไม่มั่ว ทั้งที่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมีแค่จุดเดียว และกฎก็ไม่มีคำว่า random เลยนะเว้ย นี่คือหลักฐานแรกที่บอกว่าความวุ่นวายไม่ต้องใช้กฎซับซ้อน บางทีกฎที่โง่ที่สุดกลับสร้างอะไรที่มันฉลาดเกินคาด และอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ Game of Life ของจอห์นคอนเวย์กติกาง่ายมากโลกนี้เป็นตาราง 2 มิติ แล้วก็จะมีจุดสีดำกับจุดสีขาว จุดสีดำเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิต ส่วนจุดสีขาวเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ตายไปแล้วหรือไม่มีชีวิตนั่นเอง โดยกฎเนี่ยจะมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ อันดับแรกจะเป็นกฎการตาย เซลล์ที่มีชีวิตอยู่หรือไอ้จุดสีดำเนี่ยถ้ามันมีเพื่อนบ้านน้อยกว่า 2 รอบต่อไปเนี่ยมันจะตาย หรือถ้าเกิดมันมีมากกว่า 3 รอบต่อไปมันก็จะตาย และกฎการอยู่รอดเซลล์ที่มีชีวิตอยู่ไอ้จุดสีดำเนี่ยถ้ามันมีเพื่อนบ้านเท่ากับ 2 หรือว่าเท่ากับ 3 จะรอดชีวิต และกฎการเกิด เซลล์ที่ตายไปแล้วเนี่ยไอ้จุดสีขาวเนี่ยมันจะเช็คว่าคนรอบข้างตัวมันเนี่ยถ้ามันมีเพื่อนบ้านที่มันมีชีวิตอยู่หรือไอ้จุดสีดำเนี่ยครบ 3 ช่องพอดีเลยนะมันจะกลับมาเกิดใหม่ในรอบถัดไปโดยดูจากภาพแล้วเนี่ยไอ้ตรงกลางซ้ายเนี่ยมันเช็คแล้วโอเคกูเพื่อนบ้านครบ 3 ช่องกูจะกลับมาเกิดใหม่ในรอบถัดไป ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวล่าง กลาง จะกลับมาเกิดใหม่ในรอบต่อไป พอไปถึงรอบต่อไปปุ๊บ อ้าว เฮ้ย ไอ้ตรงใสๆเนี่ย อันนี้มันคือตายนะครับ อ้าว แล้วมันตายได้ไง โอเค ย้อนเวลากลับไปดูช่องเมื่อกี้ก่อนนะ ไอ้ตรงซ้ายบนเนี่ยมันเช็คแล้ว ไอ้เชี่ย กูเพื่อนบ้านไม่ครบนี่ เพื่อนบ้านกูมีแค่1เอง เราจะไม่นับไอ้ตัวที่ขาวๆนะครับ ที่มันจะเกิดในรอบต่อไป โอเค ต่อมาตัวที่ตายเนี่ยจะเป็นตัวซ้ายล่าง มันเช็คแล้ว ไอ้เชี่ย กูเพื่อนบ้านไม่ครบว่ะ เพื่อนบ้านกูมีแค่1เอง รอบต่อไปมันก็จะตาย ส่วนอีกตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวขวาล่าง ขวาล่างมันเช็คแล้ว โอเค กูเพื่อนบ้านไปครบว่ะ รอบต่อไปกูต้องตาย แล้วมันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ลอง run เกมนี้ดู ผลลัพธ์สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นหลาย pattern มาก pattern ของบางอย่างเนี่ยมันเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันเหมือนเคลื่อนที่ได้ บางอย่างเนี่ยมันก็ยิงอะไรออกมาเรื่อยๆ หรือบางจุดมันก็เกิดชนกันแล้วมันก็วน loop อย่างนั้นไปเรื่อยๆ คือแบบนี่มันคืออะไรวะเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากกติกาที่ไม่มีคำว่าคิด ไม่มีคำว่า AI ไม่มีคำว่าเรียนรู้อะไรเลย แต่ผลลัพธ์คือระบบที่มันเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่อะและบางจุดก็แทบจะ random ด้วย แล้วที่ยกตัวอย่างมา2ตัวเนี่ยจะสื่อถึงอะไร คือแม้ว่าเราจะเข้าใจกฎทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้าใจผลลัพธ์ทั้งหมด นี่แหละคือหัวใจของ computational irreducibility การที่กฎง่ายๆบางอย่างเนี่ยมันก็สร้างผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะ โดยไม่มีทางจะรู้ได้เลยว่าผลสุดท้ายนั้นมันจะออกมาเป็นยังไง เกิดเราไม่ดูไปทีละขั้น แล้วถ้าเรามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในจักรวาลล่ะ แบบที่คำนวณได้ล้าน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 ขั้นตอนต่อวินาที มันจะช่วยได้ไหม คำตอบคือมันก็ช่วยให้เร็วขึ้นแหละ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ข้ามขั้น คือบางอัลกอริทึมที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยมันเร็วได้เพราะมันสามารถข้ามขั้นตอนได้บางส่วน อย่างเช่นการใช้ binary search มันสามารถข้ามขั้นตอนได้บางส่วน โอเค แต่ถ้าระบบนั้นมัน irreducibility จริงๆแล้วเนี่ย คุณก็ยังต้องเดินทุกก้าวอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะเดินด้วยรองเท้าธรรมดาหรือว่าจรวด ความเร็วมันช่วยให้รู้อนาคตได้เร็วขึ้นนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้รู้โดยไม่เดินเลย คือระบบเหล่านี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่กฎกับเงื่อนไขเริ่มต้น แต่มันขึ้นกับลำดับของการเปลี่ยนแปลงด้วย เหมือนต่อจิ๊กซอว์อะถ้าข้ามขั้นไปเนี่ย มันก็ไม่มีทางรู้ว่าภาพใหญ่จะเป็นยังไง หรือถ้าใส่ข้อมูลผิดแม้แต่นิดเดียวเนี่ย ผลลัพธ์ก็อาจจะเพี้ยนแบบกูไม่กลับเลยก็ได้ ตัวอย่างอย่างการพยากรณ์อากาศเนี่ย แม้เราจะมีดาวเทียมทั่วโลกแล้วนะ มีคอมพิวเตอร์ระดับ Exascale แล้ว แต่เราก็ยังพยากรณ์อากาศล่วงหน้าเกิน 7 วันไม่ได้ เพราะชั้นบรรยากาศมันมีความซับซ้อนแบบ non-linear และระบบเนี้ยมันมีความแอบแฝงตัวของ computational irreducibility อยู่ด้วย จะรู้ว่าพายุมันจะมาวันไหนเนี่ย มันก็ต้องจำลองทุกขั้นของอากาศทุกวินาทีอยู่ดี และอีกตัวอย่างหนึ่งแบบจำลองสมอง บางคนพยายามจะจำลองสมองตั้งแต่ระดับเซลล์จนถึงระดับโมเลกุล แต่แม้ว่าเราจะรู้ทุกอย่างแล้วนะ ถ้าอยากรู้ว่าอีก1ชั่วโมงเนี่ยสมองมันกำลังคิดอะไรอยู่ ก็อาจจะไม่มีทางรู้เลยนอกจากจะจำลองไปทีละขั้น ซึ่งการจำลองตั้งแต่ระดับอะตอมเนี่ยไปจนถึงเซลล์เนี่ยคอมพิวเตอร์ของเรามันยังทำไม่ได้ขนาดนั้นน่ะสิ แล้วไอ้ระบบพวกนี้มันต่างจากระบบทั่วไปยังไงอะในบางโลกอย่างเช่นการที่วัตถุตกจากที่สูงเนี่ย เรามีกฎง่ายๆและมีสูตรคำนวณโดยตรงว่าอีก 3 วินาทีหรือว่าอีกวินาทีไหนเนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งไหน แต่ในพวก Rule 30 หรือบางระบบในธรรมชาติเนี่ยมันไม่มีสูตรลัดแบบนั้นนะสิ สรุปแล้วซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันช่วยให้เดินเร็วขึ้น แต่ในระบบที่มันเป็น irreducibility จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องเดินทุกก้าวอยู่ดี นั่นแปลว่าการรู้อนาคตจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ละมั้ง ไม่ว่าเราจะมีเทคโนโลยีที่สุดยอดแค่ไหนก็ตาม บางคนอาจจะสงสัยว่าสิ่งที่เราพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้ระบบที่ไม่มีสูตรลัดต้องจำลองทีละก้าวและถ้าใส่ข้อมูลเริ่มต้นผิดผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนไป นั่นมัน Chaos Theory หรือเปล่า คำตอบคือใช่ อย่างน้อยก็บางส่วนของมันนะ Chaos Theory เนี่ยไม่ได้แปลว่าความวุ่นวายที่มันไร้ระเบียบ แต่มันคือศาสตร์ที่มันศึกษาระบบที่มันมีความระเบียบในความวุ่นวาย ระบบที่มันมีกฎแน่นอน แต่ผลลัพธ์มันก็กลับจะดูเหมือนสุ่ม สิ่งที่น่ากลัวคือแม้เราจะรู้กฎทั้งหมดแล้วเนี่ย แต่ถ้าเงื่อนไขเริ่มต้นผิดแค่นิดเดียวนะ เราไปวัดข้อมูลผิดพลาดแค่นิดเดียวนะ ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะต่างไปแบบคนละโลกเลยก็ได้ แบบที่ไม่มีใครคาดฝันไว้อะและนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าความไวต่อเงื่อนไขเริ่มต้น หรือว่าที่คนเขาชอบเรียกกันว่า Butterfly Effect นั่นเอง แล้วก็ Chaos Theory เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาเก็บไว้เล่าในอนาคตนะ รอก่อนนะโอเค และบางทีชีวิตมันก็เหมือนกันนะ เราอาจจะเข้าใจกฎของโลก แต่เราก็ไม่เคยรู้ค่าตั้งต้นของทุกอย่างในชีวิตเราจริงๆ เราไม่รู้ว่าใครเดินผ่านเราบ้างเมื่อ 3 ปีก่อน ไม่รู้ว่าประโยคบางประโยคที่ได้ยินโดยบังเอิญเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลเลยก็ได้ และนั่นทำให้คำถามที่ว่าถ้าเรารู้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย เราจะมองเห็นอนาคตได้ไหม อาจจะไม่ใช่คำถามที่สำคัญที่สุด เพราะบางทีความไม่แน่นอน ความผิดพลาดนิดเดียวที่อาจจะพลิกทุกอย่างได้ หรือว่าความคาดไม่ถึงที่อยู่ในกฎตายตัวเนี่ย นั่นแหละคือที่ทำให้โลกมันน่าสนใจน่าค้นหามากยิ่งขึ้น คำคมโดย ChatGPT